วันนี้เรานำพระคัมภีร์มาไหมครับ หากนำพระคัมภีร์มานะครับให้เราชูพระคัมภีร์ของเราขึ้น แล้วกล่าวดังนี้นะครับนี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า
นี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า
นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้าจะได้รับ
ข้าพเจ้าจะได้รับ
ความสว่าง
ความสว่าง
ชีวิต
ชีวิต
เมล็ดฝ่ายวิญญาณ
เมล็ดฝ่ายวิญญาณ
ชีวิตข้าพเจ้าจะเติบโตขึ้น
ชีวิตข้าพเจ้าจะเติบโตขึ้น
ข้าพเจ้าจะได้ยินจากสวรรค์
ข้าพเจ้าจะได้ยินจากสวรรค์
ได้ยินจากพระบัลลังก์
ได้ยินจากพระบัลลังก์
ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า
ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
เอเมน
เอเมน
ขอให้เราเปิดพระคัมภีร์มาที่1เปโตรนะครับ1เปโตรบทที่2ข้อที่5 1เปโตรบทที่2ข้อที่5เรายังคงศึกษาข้อพระคัมภีร์ที่มีคำว่าในพระคริสต์ในพระองค์โดยพระคริสต์หรือโดยพระองค์ เพราะเมื่อเราได้บังเกิดใหม่แล้วเราไม่ได้อยู่ในอาดัมอีกแล้วแต่เราอยู่ในพระคริสต์ เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์สิ่งที่อยู่ในพระคริสต์ก็อยู่ในเราด้วย มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในชีวิตของเราซึ่งไม่เคยอยู่ในชีวิตของเรามาก่อนก่อนที่เราจะได้มารู้จักกับพระคริสต์ ถ้าเราไม่รู้ว่าเรามีอะไรเราจะไม่ได้ใช้สิ่งนั้น ก่อนหน้านะครับคุณอาจจะมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง ซึ่งมันก็สามารถโทรออกและสามารถรับสายได้ แต่เมื่อคุณไปซื้อเครื่องใหม่มาในปัจจุบัน มันไม่เพียงแค่รับสายและโทรออกได้เท่านั้นมันทำได้มากกว่านั้นอีกเพราะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในเครื่องใหม่ แต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องเลยเป็นไปได้ว่าคุณจะใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ในอีก5ปีโดยแค่รับสายแล้วโทรออกแค่นั้นเองจริงไหมครับ เมื่อเรามาอยู่ในพระคริสต์มีบางสิ่งบางอย่างใส่เข้ามาในเรามหาศาลถ้าเราไม่รู้ว่าเรามีสิ่งนั้นอยู่เราจะใช้ชีวิตไม่ต่างกับก่อนที่เรามาเป็นคริสเตียน เราจะเจ็บป่วยต่อไปโดยไม่รู้ว่าจะหายได้อย่างไรเราจะโง่ต่อไปโดยไม่รู้ว่าจะฉลาดได้ยังไงเราจะเดินในความมืดต่อไปโดยไม่รู้ว่าจะ ดำเนินในความสว่างได้อย่างไรเราจะดำเนินชีวิตแบบเกลียดชังคนอื่นต่อไปโดยไม่รู้ว่าเราจะยกโทษอภัยให้เขาได้อย่างไร เราจะดำเนินชีวิตฝ่ายเนื้อหนังต่อไปโดยไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณได้อย่างไร ดีใจไหมครับที่ตลอด ปีกว่าๆที่ผ่านมาเราได้ศึกษาข้อพระคัมภีร์ในพระคริสต์ ก็ทำให้เรารู้ว่ามีอะไรบ้างและมีใครพอได้รู้ว่าเรามีอะไรแล้วได้นำเอามาใช้บ้าง หรือใช้แค่รับสายโทรออกเหมือนเดิม ฮะ เราได้เอาสิ่งที่เรียนรู้มาใช้บ้างหรือเปล่าพระเยซูได้ตรัสไว้นะครับว่าคนที่ได้ยินได้ฟังสิ่งที่พระองค์สอน ไม่ใช่คนที่ได้รับพระพรนะ คนที่ประพฤติตามต่างหากที่ได้รับพระพร ถ้าวันนี้เราจะเชิญนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกมา เราคงรู้สึกตื่นเต้นวันนี้ต้องได้รับอะไรสักอย่างจากพระเจ้าอย่างแน่นอน รู้ไหมครับนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกมาแล้วเมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมา พระเยซูพระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาเทศนาและพระองค์บอกว่า คนที่ได้ยินได้ฟังคำของเรา เมื่อมรสุมเข้ามาในชีวิต มันอาจจะพังทลายได้ ถูกไหม เพราะคนที่ได้ฟังแต่ไม่ประพฤติตามก็เปรียบได้กับคนที่สร้างบ้านเรือนของตนไว้บนทราย เมื่อคลื่นลมซัดเข้ามาบ้านนั้นก็พังทลาย แต่ผู้ใดก็ตามที่ได้ยินคำที่พระองค์เทศนาที่พระองค์สอน แล้วประพฤติตามก็เปรียบผู้นั้นเหมือนกับคนสร้างบ้านเรือนไว้บนศิลา มีใครเคยเห็นภาพบ้านเรือนที่อยู่บนภูเขาแถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสวยๆไหม มันอยู่กันมาเป็นพันปีนะครับ ผ่านคลื่นลมมาเยอะแล้ว เมื่อคลื่นลมซัดเข้ามา บ้านเรือนนั้นก็ตั้งอยู่ได้ มรสุมชีวิตพัดเข้ามาในชีวิตของพวกเราทุกคน แม้กระทั่งคนที่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระเยซูเช่นกัน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีชีวิตตั้งมั่นคงอยู่ได้ เฉพาะคนที่ประพฤติตามพระวจนะเท่านั้นที่จะสามารถตั้งมั่นคงอยู่ได้ ไม่ทราบว่าวันนี้ผมกำลังคุยกับคนที่กำลังประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าอยู่หรือเปล่า
เอเมน
Amen.
เอเมน เอเมนแผ่วไปนิดนึงนะครับ ไม่ทราบว่าวันนี้ผมกำลังพูดกับคนที่กำลังประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าอยู่หรือเปล่า
เอเมน
Amen.
ค่อยยังชั่ว
ใส่คิวนำวันนี้
มรสุม ที่พัดเข้ามา จะไม่สามารถทำให้คุณสะทกสะท้านได้
Amen.
แต่คุณกลับจะมีความเชื่อมั่นคงยิ่งขึ้น ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า
Amen.
และคุณจะตั้งหน้ารอคอยมรสุมลูกใหม่ เพื่อที่คุณจะได้สำแดงให้โลกทั้งโลกได้เห็นว่าคุณมีชัยชนะ
Amen.
มรสุมจะจากไป แต่หลังจากที่มันไปแล้ว คุณจะตั้งมั่น แล้วมีสภาพที่ดีกว่าเดิม รู้ไหมบ้านเก่าๆเนี่ย พอเจอลมแรงๆ เจอฝนเจออะไรเข้าไปมันสะอาดขึ้นมาได้หลังจากนั้น เอเมน ให้เรามองปัญหาที่เข้ามาในชีวิตแตกต่างไปจากเดิมนะครับ ให้เรามองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะสามารถทำให้ความเชื่อของเรานั้นเข้มแข็งขึ้นมาได้ ทุกวันนี้เวลาเรา อยากมีกล้ามสวยๆเราไปไหนเอ่ย
Fitness.
เราไปฟิตเนส เพราะอะไรเราไปฟิตเนสครับ เราอยู่เฉยๆมันมีกล้ามได้ไหม เรามีตำราเนี่ยวิธีการมีกล้ามเนี่ย แต่มันมีกล้ามขึ้นมาไหมเพราะเราไปซื้อตำรามา ไม่ เราต้องลงมือ เราลงมือทำไงครับ ยกน้ำหนัก รู้ไหมปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเทียบได้กับน้ำหนัก เมื่อมันเข้ามาแล้วเรามองมันว่าเป็นเครื่องมือที่เราจะใช้ความเชื่อ ใช้กล้ามเนื้อแห่งความเชื่อ เราจะเข้มแข็งมากขึ้น คุณอาจจะเรียนจนจบโรงเรียนพระคัมภีร์ โดยที่ไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย คุณจบปริญญาตรีปริญญาโทด้านศาสนศาสตร์ ต่อให้คุณเป็นด็อกเตอร์ทางศาสนศาสตร์ แต่ปัญหาเพียงปัญหาเดียวถ้าเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอาจจะพังได้เลยนะ จริงไหม นั้นเป็นการดีนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนใหม่ เป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะทุกวัน ปัญหาที่เข้ามาเราหัวเราะได้ เพราะเรายังคงยืนหยัดบนพระวจนะของพระเจ้า เราไม่ให้ปัญหาเข้ามาเปลี่ยนคำพูดของเรา เมื่อเราเจ็บป่วยแทนที่เราบอกว่าฉันจะตายแน่ ให้เราเปลี่ยนใหม่เป็น ฉันจะแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมอีก เอเมน ฝนพอมันตกมาเราตากฝนนิดนึง คนทั่วไปพูดว่าไง แม่ผมสอนประจำมาตอนเด็กๆ ฝนตกนิดเดียว ผมตากฝนนิดเดียว ไปล้างไปสระผมซะเดี๋ยวเป็นหวัด ทำไมเราเชื่อว่าตากฝนต้องเป็นหวัด แล้วทำไมเวลาเราอาบฝักบัวเราไม่เป็นหวัด อันไหนแรงกว่ากัน ฝักบัวแรงกว่าใช่ไหม ยังไม่มีข้อพิสูจน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ว่าฝนทำให้เราเป็นหวัด เอเมน แต่ความเชื่อของเราที่อยู่ในใจ ความเชื่อที่ออกมาด้วยปากทำให้เราเป็นหวัดได้เหมือนกัน รู้ไหมว่ามารเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ เวลาเราเปิดข่าว เราเห็นสภาพบ้านเมือง เราเห็นสภาพเศรษฐกิจ เราเริ่มพูด ปีนี้ฉันทำยอดขายไม่ได้ เป็นไงครับ เราจะได้ตามที่เราพูดทุกอย่าง เราได้ฟังพระวจนะ แต่เราไม่ประพฤติตามพระวจนะ เราไม่กล่าวตามพระวจนะ แล้วมรสุมแห่งเศรษฐกิจที่เข้ามา มันจะทำลายเรา เอเมน อุ๊ยน้ำมันขึ้นราคา ตายแน่นอน จะเอาที่ไหนกิน พูดทำไม ทำไมไม่พูดน้ำมันมันจะขึ้นก็แล้ว ก็ช่างมัน พระเจ้าเป็นเจ้าของน้ำมัน เอเมน พระองค์สามารถทำให้รถคันนี้วิ่งไปไกลขึ้นก็ได้ และพระองค์จะเพิ่มเติมทรัพย์เข้ามา ทำให้เราไม่รู้สึกอะไรกับค่าน้ำมันทั้งสิ้น พี่น้องผมมีคำถามนิดนึง เวลาคนเขาขึ้นค่าบุหรี่จาก 13 บาทขึ้นเป็น 26 บาทเนี่ย คนมันยังดูดอยู่ไหม ดูดนะ 13 บาทเป็น 26 บาท ตอนแรกมันขึ้นเป็น 15 บาท คนก็โวยวายทั้งประเทศแล้ว ถือประท้วงกัน ทุกวันนี้ 20 กว่าบาท 30 บาท ขึ้นเป็น 35 ยังสูบอยู่ไหม สูบ ถ้าเอาป้ายไปติดเอาไว้เนี่ย เวลาไปซื้อเนี่ย ไม่ใช่เป็นซองสวยๆ เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เขาให้เห็นตับไตไส้พุงทั้งหมด <laughs> คนยังซื้ออยู่ไหม ให้เราบอกตัวเองน้ำมันมันจะขึ้นเป็น50 บาทต่อลิตรฉันก็ยังมีปัญญาซื้อใช้อยู่ เอเมนเพราะพระเจ้าของฉันจะเลี้ยงฉันเหมือนเลี้ยงนก
เอเมน
พระองค์จะเพิ่มเติมตกแต่งชีวิตของฉันให้ฉันอยู่สบายไม่ว่าน้ำมันจะมากมันจะแพงขนาดไหน นี่แหละคือการประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้า แล้วคุณจะมีความสุขไม่ว่าสิ่งใดก็ตามเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับเอาล่ะชวนคุยมานานขนาดนี้เพราะรู้ว่า1เปโตรมันหายาก โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เลยนะครับหน้ามันจะติดกันเป็นพิเศษ บางทีเราเปิดเราต้องใช้น้ำลายแตะเอาไปด้วยนะครับ แต่ถือว่ายังไงต้องเปิดเจอแล้วแหละ1เปโตรบทที่2ข้อที่5บอกว่าและท่านทั้งหลายก็เสมือนศิลาที่มีชีวิตที่กำลังก่อขึ้นเป็นพระนิเวศฝ่ายพระวิญญาณเป็นปุโรหิตบริสุทธิ์เพื่อถวายสักการบูชาฝ่ายวิญญาณที่ชอบพระทัยของพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์ ขอให้ทุกคนกล่าวดังนี้นะครับ